สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการดิวี่นะคะ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรม ROV กันอีกแล้วนะ ช่วงนี้ ROV ทำถึงนะคะ เขาจะมาแบบว่า สองกิจกรรมในหน้าร้านค้าแบบว่าโปรโมทเดียวนะคะ วันนี้จะมีเป็นกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะคะ มาพร้อมรางวัลมากมาย สาม skin สองเก้าเก้าอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะว่า skin ไหนคุ้มไม่คุ้มนะคะ คือกลับมารอบที่ละร้านแล้วนะ ก็ตั้งแต่สองถึงหกนะคะ ก็จะมีเป็นกล่อง skin ขั้นสูง เก้า คูปองด้วย เดี๋ยวก็มี ห้า คูปอง เดี๋ยวก็มี โอ้โห ให้สุ่มเยอะมากสำหรับ skin ultimate นะ เอ้ย และตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวแล้วก็ราคาสำหรับ skin ตัวรอเรียวกันอีกทีนะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
มามามาทุกคนไอเทมนะคะจะมาคุยถึงกล่อง โอ้โห เปอร์เซ็นต์ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะคะ มีใครยังเชื่ออยู่บ้างว่า เออ ซื้อกล่องแล้ว skin มันจะออกนะ ซึ่งกล่อง ROV skin ออกยากมาก โอ้โห เป็นไปได้ไงเนี่ย มีครบทุกตัวแหละ ก็สามารถจะเป็น skin ระดับ ultimate นะคะ อันนี้ก็ร้อยกล่อง ร้อยกล่องก็ไม่รู้ว่าจะออกไหมอ่ะ ก็อาจจะสุ่มประมาณราคาพันสองตาม skin นะคะ เอาเงินไปกดที่อะไรกิจกรรมอื่นดีกว่านะ เราคิดว่ากล่อง ROV ที่มายังแบบว่าไม่ค่อยคุ้มมากเท่าไหร่นะคะทุกคน ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งคูปองพอดีอ่ะ เฮ้ย สองเก้าเก้าได้สาม skin เลยเหรอ มันจะเวอร์ไปไหมเนี่ย การันตีสามคูปอง skin ถาวร หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ เดี๋ยวรีวิวกิจกรรมกันแบบเร็วๆนะ ซึ่ง skin Violet อันนี้คุ้มมากนะ ซึ่ง สองเก้าเก้า เนี่ย คือราคาถูกกว่า skin เวลาซื้อนะ ทุกคนมันจะมีอยู่สองฝั่งนะคะ ซ้ายกับขวาคือคุ้มสุดละ แต่ฝั่งข้างฝั่งข้างบนนะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าจะเป็น skin แบบว่าที่มาในราคาไม่ถึงร้อยคูปองนะคะทุกคน อาจจะลองสุ่มให้ดูนะ เหมือนเดิมนะคะ มีเพิ่มเติมจะเป็นชิ้นส่วนประกอบ skin นะคะ Sweet Dream ซิลิก้านะ คือไม่ได้เล่น เออ คือแบบว่า ซิลิก้าก็คือไม่ค่อยมีใครเล่นนานนะ เลยแบบว่าจำชื่อไม่ค่อยได้นะ เฮ้ย เราได้เป็น อีโมจิแอทริกมา ถามว่ามันจะออกฝั่งไหนนะคะ ระหว่างซ้ายกับขวา คำตอบเลยนะคะว่าออกฝั่งบนนะคะทุกคน อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจ rov นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบสุ่มนะคะ เราแนะนำว่าไม่ต้องสุ่มนะ เดี๋ยวเราไปเก็บคูปองนะคะ เดี๋ยวเมษายนนี้ยังไงเราคิดว่าต้องมีกิจกรรม RV Mystery Box นะคะ เดี๋ยวไว้จะมาเติม Mystery Box ให้ดูนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ ซึ่งมาบ่อยนะ สกินพวกเนี้ยคือมาบ่อยมากแบบว่า เออ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็มาทีหนึ่งนะ แบบเหมือนมันก็วนๆกันกลับมาประมาณนี้นะ แต่สกินใหม่นะคะ ยังแบบว่ายังเออพูดว่าไงดี ยังไม่ค่อยมีอัปเดตเข้ามาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตแล้วจะมาบอกนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อัปเดตกิจกรรม rov คร่าวๆนะ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ อุ๊ย นี่ไง การันตีหนึ่งสกินในสองเก้าเก้า เสียวิดออกออกสกินบนนะ ก็คิดกันดีๆนะคะ เราแนะนำว่ายังไม่ต้องสุ่มนะ เพราะว่าเคยสุ่มแล้วได้อันที่ไม่ค่อยดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ